วันนี้เป็นอีกหนึ่งเทปที่เราต้องชื่นชมในความสำเร็จของเลเวอร์คูเซ่นครับ ณ ตอนนี้พวกเขาคว้าแชมป์บุนเดสลีกาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีโปรแกรมในการไล่ล่าต่อครับ เดเบโพคาล ยูฟ่ายูโรปาลีก คาดหวังถึง สาม แชมป์ได้ ที่สำคัญถึงวันนี้เนี่ยยังไม่แพ้ใครครับ คนที่ได้รับเครดิตไปเต็มๆ ก็คือชาบี อลอนโซ่ครับ แต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งไม่ใช่มีเพียงแค่ สิบเอ็ด คนที่อยู่ในสนาม ไม่ใช่มีเพียงแค่เฮดโค้ชที่คอยสั่งการคอยวางแผนระบบแท็กติกต่างๆ แต่มันมีบุคลากรมากกว่านั้นครับ ผมเลยหยิบยกเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันครับว่าการทำงานของชาบี อลอนโซ่ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในซีซั่นนี้ แต่ยังมีลมใต้ปีกอีกมากมาย และหลักๆคือ สาม คนนี้ครับที่อยู่ในสโมสรเลเวอร์คูเซ่น พวกเขาเป็นใครกันบ้าง วันนี้พาไปติดตามและรู้จักกับกลุ่มคนเบื้องหลังของทัพเลเวอร์คูเซ่นครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
เครื่องดื่มสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์พญานาคพร้อม ซ่าสดชื่น มีถั่งเช่าสกัด
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ Main Stand Thailand ของเราเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Super Thanks ได้ กดกระดิ่งได้นะครับ แต่ก่อนที่จะลุยกันนะครับอ่าแวะมานิดนึงแล้วกันครับ เพราะว่าเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคและพญานาคพร้อมเนี่ยนะฮะอยู่กับเรามาอย่างยาวนานมากๆ ขอบคุณจากใจจริง ซึ่งตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากให้กับแฟนๆฟุตบอลลิสต้าทุกคนนะครับ เพราะมีการลดราคาน่าสนใจมากๆครับ ในแบบ ยี่สิบสี่ ขวดครับ ราคาลังละ สามร้อยห้าสิบ บาท และถ้าเป็น สี่สิบแปด ขวดนะครับ จากราคาปกติเนี่ย เจ็ดร้อย บาท ลดเหลือเพียง หกร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official Account at order dot penpark นะครับ และรับส่วนลดพิเศษครับสำหรับแฟนๆ Main Stand แฟนๆ ฟุตบอลลิสต้าโดยเฉพาะนะครับ เพียงแค่กรอกโค้ดตัวนี้นะครับ พี วาย เอ็ม เอส ที ศูนย์ ห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ ก็คือตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนะฮะ เข้าไปได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับ เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาค และพญานาคพร้อมนะครับ ชูกำลังพลังพญานาคอร่อยกว่า ซ่าสดชื่น ดีกว่าด้วยสมุนไพรนะครับ ผมเริ่มกันที่ ตำแหน่งในระดับ ซี อี โอ ครับ Chief Executive Officer ครับ เป็น ซี อี โอ ใน Football Department ก็คือบริหารจัดการในเรื่องของฟุตบอลล้วนๆนะฮะเฟนโดคาโร อีกคนก็คือที่เราเห็นก็คือซิมอนโรเฟสนะครับในตำแหน่งของผู้อำนวยการ สองคนนี้เนี่ยเหมือนเป็น ลมใต้ปีกให้กับชาบี อลอนโซเราบอกแบบนั้นได้เลยครับ แล้วหน้าที่ของทั้งสองคนก็คือการคัดสรรนั่นแหละครับว่าใครที่เหมาะสมจะเข้ามาคุมทีม ก่อนที่คำตอบมันจะออกมาก็คืออลอนโซครับเฟโดคาโรบอกว่างานที่มันชัดเจนก็คือต้องการบุคลากรที่มีความกระหายความสำเร็จครับเข้ามาสู่ทีมของเรา คนที่กระหายผมหมายถึงทุกตำแหน่ง ผมเจาะจงไปตั้งแต่นักเตะและโค้ชซึ่งถือว่าเป็นอันดับแรกๆในแง่ของความสำคัญ นอกจากนี้ก็ยังมีคนฝ่ายบริหารพนักงานส่วนต่างๆ ทุกคนเหมือนน็อตตัวเล็กๆครับที่จะทำงานอย่างหนักหน่วง หมุนด้วยตัวเอง และทำให้เครื่องจักรเดินไปข้างหน้า ในแบบที่ ถูกทางและมีโอกาสประสบความสำเร็จ มันเป็นปรัชญาการวางโครงสร้างที่ผมว่าทุกองค์กรมันควรจะต้องเป็นแบบนั้นครับ คุยกันตั้งแต่ day one ว่าเรากำลังทำอะไร เราต้องการบุคลากรแบบไหน เป้าหมายของเราคืออะไร แล้วหลังจากนั้นก็คัดสรร บุคคลที่มันเหมาะสมครับ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ สถานการณ์ของเลเวอร์ไม่ดีเลยครับ จมปลักอยู่ท้ายตารางบุนเดสลีกาโค้ชก็คือเกราโดเซโอเน่ครับ ก็มีการจับเข่าคุยกัน สุดท้ายมันต้องแยกทางกันแล้วครับ แล้วเลเวอร์ต้องเดินหน้าต่อไป เพื่อจะหาคนที่มันเหมาะสมอย่างที่เฟโดคาโรบอกไว้ พวกเขาวางสเปคไว้ว่าอยากได้กุนซือที่เป็นคนรุ่นใหม่ มีแนวคิดวิธีการที่ชัดเจน แต่ณเวลานั้นเนี่ย บทสรุปกลับมาออกที่ชาบี อลอนโซซึ่งยังไม่มีประสบการณ์ในการคุมทีมชุดใหญ่เลยนะครับ ผลงานที่มันจับต้องได้ก็คืออลอนโซคุมเรอัลโซเซดาดเบครับทีมสำรองลงเล่นในลีกระดับดิวิชั่นสามของสเปน เพียงแต่ว่าความโดดเด่นในตัวของเขาอะนะครับหรือความพร้อมหรือความรู้ความสามารถตั้งแต่การเป็นนักฟุตบอลระดับท็อปของโลก คว้าแชมป์มากมาย เกียรติยศมากมายทั้งระดับสโมสรและทีมชาติ ไล่ไปถึงการได้ร่วมงานกับ ยอดโค้ชแห่งยุคหลายๆคน ราฟาเอล เบนิเตส คาร์โล อันเชลอตติ โชเซ่ มูรินโญ่ เป๊ป กวาร์ดิโอลา และเป็นคนที่มีแนวความคิดสมัยใหม่อย่างชัดเจนซิมอนโรเฟสครับในฐานะของการเป็นผู้อำนวยการ ให้รายละเอียดตรงนี้ครับบอกว่าตอนที่เราเลือกเฮดโค้ชนะฮะ มันไม่มีคำว่าคาดเดาครับ มันต้องใช้ความละเอียด ต้องใช้ความละเมียดละไม ต้องใช้ความ อดทนมากกว่านั้นสูง แต่พอได้เห็นวิธีการเล่นของเรอัลโซเซดาดเบที่อลอนโซคุมทีมนะครับ มันน่าประทับใจมาก ปรัชญาชัดเจน control เกม การเข้าทำที่ direct รวดเร็วและหลากหลายซิมอนโรเฟสเล่าต่อครับบอกว่าวิธีการเล่นแบบที่เขาทำเนี่ยมันเหมาะกับสไตล์ของนักเตะที่เรามีอยู่ เราจำเป็นต้องหาสิ่งที่สอดคล้องกันให้ได้ เพื่อให้นักเตะและโค้ชมีเคมีที่เข้ากัน และเราก็เลือกชาบี บุคลิกของเขายอดเยี่ยมมากทำงานละเอียดยิบพิถีพิถันทุกจุด โค้ชที่ดีสำหรับผมคือโค้ชที่เอาความกดดันออกจากบ่านักเตะก่อนที่พวกเขาจะลงสนาม ซึ่งอลอนโซเป็นแบบนั้น นี่คือ สองคนแรกครับเฟโดคาโรกับซิมอนโรเฟส ทั้งคู่เป็นแรงขับเคลื่อน ในระดับผู้บริหารเนี่ยของสโมสร แล้วก็มักจะมีการตัดสินใจในแง่มุมที่ที่เหมาะสมและดีที่สุดให้กับทีม มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบอ่ะเอาละตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หรือ winter นี้เราจะทำอะไรกันดี แต่มันรวมถึงองค์ประกอบทั้งหมดครับ โปรเจกต์ระยะยาว การสร้างทีมไปในทิศทางไหน เป้าหมาย การตลาดเป็นยังไง ตัวเลขในบัญชีเป็นแบบไหน ต้องขายตั๋วปีให้มันมากขึ้นหรือเปล่า ความสัมพันธ์ระหว่างสโมสรกับแฟนบอลเป็นอย่างไร ถ้าจะยกระดับขึ้นไปต้องทำอะไรบ้าง ให้มันเป็นรูปธรรม รายละเอียดปลีกย่อยครับ แต่นั่นก็หมายความว่าไอ้รายละเอียดเหล่านี้นะครับ ทั้งคาโร่และโรเฟสเป็นผู้รับผิดชอบ เพื่อเปิดโอกาส เวลาสมาธิ ความท้าทายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลเนี่ยให้กับชาบี อลอนโซ่นั้นเดินเครื่องได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือทั้งเฟร์นโดคาโร่และ ซิมอนโรเฟสครับเหมือนเป็นด่านปราการสำคัญครับที่ทำให้การทำงานของอลอนโซ่นั้นมันง่ายขึ้น หรือทำให้ผลงานของอลอนโซ่นั้นได้รับการ approve ติ๊กถูกได้ไปต่อ เพราะคนที่อยู่เบื้องบนมากกว่านั้น อ่ะโดยเฉพาะตำแหน่งประธานเจ้าของสโมสรหุ้นใหญ่นะครับอย่างเวเนอร์เวนนิงคนที่มองอยู่ในระดับสูงขนาดนั้นเนี่ย ผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้ มันเป็นเรื่องง่ายมากๆครับที่คุณจะมองเห็นลงมาว่าเอ้ยดีหรือไม่ดี ชนะ ไม่ชนะ แพ้แพ้อย่างไร อันดับเป็นแบบไหนเฟโดคาโรบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือการเชื่อมโยงระหว่างตัวเขากับโรเฟสครับ แล้วเชื่อมโยง ทุกจุดภายในองค์กรนี้ให้มันดีที่สุด ให้ทุกคน ได้ทำงานส่งเสริมกันเป็นอย่างดี แม้ว่าตัวเขากับโรเฟสเนี่ยมีความแตกต่างคาโรบอกทำงานด้วยกันขนาดนี้นะฮะเห็นด้วยไปในทิศทางเดียวกันทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่เรารับฟังกันเสมอไว้วางใจในความคิดของอีกฝ่าย รวมถึงท่านประธานอย่างเวเนอร์เวนนิงที่ติดต่อกันเป็นประจำ แล้วก็คอยช่วยเหลือคอยให้คำอธิบายต่างๆนานาส่วนโรเฟสเนี่ยนะครับผู้ที่เป็นเห็นภาพมากกว่านั้นก็คือ การทำงานระหว่างตัวเขากับคาโร่เนี่ยเหมือนหยินกับหยางเลยครับ คนหนึ่งมุทะลุมองการไกลวิสัยทัศน์ดี อีกคนหนึ่งใจเย็นละเอียดละเมียดละไมพิจารณาทุกๆก้าวซึ่งพอมารวมกันนะครับกลายเป็นว่ามันมันสมดุลต่างคนต่างได้เห็นมุมมองอีกแบบ เพื่อผลประโยชน์อันสูงสุดของสโมสร โรเฟสบอกเฟร์นันโดเนี่ยหุนหันพลันแล่นครับขอปุ๊บเอาเลย แต่ผมเนี่ยจะเป็นอีกฝั่งเดินช้ากว่าใจเย็นกว่า ซึ่งแตกต่างสุดขั้วครับ แต่กลับกลายเป็นข้อได้เปรียบ เพราะความแตกต่างเนี่ยแหละครับ เหตุผลก็คือทั้งสองคนครับมีเป้าหมายที่มันชัดเจนคือทำให้สโมสรนั้นได้ผลประโยชน์จากการทำงานให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นต่อให้จะต้องเสียเวลาในการถกพูดคุยกันเสวนา discuss กันอย่างหนักหน่วง แต่ถ้าทำแล้วเพื่อสโมสรเขายอมครับ และมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เลเวอร์นั้นมีโครงสร้างมีพื้นฐานที่มันชัดเจน ส่วนการทำงานกับชาบี อลอนโซ่ ทั้งโรเฟสและคาโร่ก็ support ตลอดครับ โดยเฉพาะการคัดสรรว่าจะมีใครเข้ามาบ้างจะย้ายจะขายใคร ซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยบทบาทของโรเฟสจะใกล้ชิดกับชาบี อลอนโซ่มากกว่า สุมหัวกันหาสเปคที่มันชัดเจน แล้วเลือกครับ บนตลาดมีใครที่เหมาะสมบ้าง ภายใต้เงื่อนไขที่ดีที่สุดให้กับสโมสรด้วย เพราะเลเวอร์ไม่ใช่เป็นทีมที่งบประมาณมหาศาลเงินถุงเงินถังครับ การจ่ายแต่ละครั้ง การเลือกซื้อนักเตะแต่ละคนต้องมั่นใจพอสมควรว่ามันจะ work และตรงจุดนี้เนี่ยซิมอนโรเฟส ได้รับคำชื่นชมมากครับโรเฟสคืออดีตกองกลางตัวรับระดับตำนานของเลเวอร์คูเซนโด่งดัง ติดทีมชาติเยอรมนี เป็นกัปตันทีมของสโมสรเลเวอร์คูเซนเรียกได้ว่าเป็นมิสเตอร์เลเวอร์ได้เลยครับ หลังจากเลิกเล่นก็ทำงานอยู่กับสโมสร ในฐานะหัวหน้าฝ่ายคัดสรร แล้วกลุ่มนักเตะที่มีอยู่ในชุดปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็ผ่านมือของโรเฟสมาหมด เพราะมีหน้าที่โดยตรงครับในการคัดสรรว่านักเตะคนไหนเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง นั่นแหละครับเขาได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมา สวมบทบาทเป็นผู้อำนวยการ หลังจากที่รูดี้โฟเลอร์เนี่ยลาออกไป แต่จริงโฟเลอร์ก็ยังเหมือนเป็นบอร์ดบริหารกิตติมศักดิ์คนหนึ่งครับของสโมสรอยู่ แต่ว่าสละเก้าอี้ให้คนรุ่นใหม่อย่างโรเฟสเนี่ยขึ้นมาทำงานอย่างเต็มตัว กลุ่มนักเตะที่เคยผ่านมือของโรเฟสเนี่ยนะฮะถ้ามองไปที่ชุดปัจจุบันนะครับเอเซเกล ปาลาซิออส เอ็ดมอนด์ แทปโซบา พาทริกชิก เจอมี่ฟิมปง ปิเอโร อินคาบิเย่เหล่านี้ครับเป็นแข้งที่โรเฟสนั้นคัดสรรและเลือกให้ทีมนั้นดึงตัวเข้ามา จะเห็นได้ว่าแทบจะไม่มีนักเตะระดับ big name หรือ top class เลยนะครับ และอาจจะไม่ใช่ นักเตะที่เกรดที่ดีที่สุดในตำแหน่งนั้นด้วยซ้ำแต่การพิจารณานะฮะมันจะมีจุดตรงกลางครับ ก็คือนักเตะที่มีประโยชน์ต่อทีมและอยู่ภายใต้เงื่อนไข นั่นคือทั้งเรื่องราคาเรื่องค่าเหนื่อยที่มันเหมาะสม เราจ่ายไหว พวกเขาอาจจะไม่ได้เลือกนักเตะที่เก่งที่สุดครับ แต่เลือกคนที่เหมาะสมที่สุดให้กับทีม ยกตัวอย่างในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ก่อนเริ่มฤดูกาลเลเวอร์ปล่อยมุซาดิยาบีออกไปครับ ปีกตัวจี๊ดที่กำลังโด่งดังมากๆ เป็นตัวความหวังของทีม ย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าได้เม็ดเงินมา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ แล้วก็รวมคนอื่นๆด้วยนะครับงบประมาณจำกัดประมาณเนี้ยพวกเขาแปรเปลี่ยนไปครับ ได้นักเตะกลุ่มใหม่เข้ามา อเล็กซ์ กริมาโด อาตู โจนาส ฮอฟมัน กรนิต ชากา วิกเตอร์ โบนิเฟส มาเตโควา เนธานเจล่า แล้วก็ยืมอีกสองนักเตะอย่างโยซิฟ สตานิซิส และบอคา เอนเกลซิส เข้ามาร่วมทีมในช่วงมกราคม เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยหักลบไปมานะครับ เลเวอร์ลงทุนกับฤดูกาลนี้ในการได้กลุ่มนักเตะกลุ่มก้อนใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยราวๆสามสิบล้านปอนด์เท่านั้นครับ และถ้าลองไล่ชื่อดูนะฮะนักเตะใหม่ในฤดูกาลนี้เนี่ยเกินครึ่งครับที่กลายเป็นตัวหลักพาเลเวอร์ไปถึงแชมป์บุนเดสลีกา กริมาโด ชาก้า โบนิเฟส นิชานเตล่า กลุ่มนี้ เล่นอย่างสม่ำเสมอ และผลงานแบบสุดๆนะมันจึงบ่งบอกเลยครับว่าการเดินหมากเรื่องลงตลาดซื้อขายเนี่ยเรเวอร์ประสบความสำเร็จอย่างมากครับซึ่งก็เป็นปรัชญาเดิมนะครับว่าไล่ชื่อเหล่านี้บางคนแทบไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนบางคนเป็นดาวรุ่งที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์บางคนก็เป็นตัวเก่าที่แบบถูกค่อนขอดว่าเลยจุดพีคไปแล้วหรือเปล่าอย่างกรานิต ชาก้านะดึงมาจากอาร์เซน่อลอายุย่างสามสิบสามแล้วถามว่าทำไมถึงดึงนักเตะอายุมากขนาดนี้เข้ามาอลอนโซ่ตอบตรงไปตรงมาเลยครับว่าเราต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์ต้องการคนที่เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์และมีความเข้าใจเกมสูง ทำให้ทีมมันมีความเสถียรมีความนิ่งซึ่งถ้าใคร ได้ติดตามเลเวอร์ตลอดทั้งซีซั่นนี้ก็ต้องยอมรับครับว่ากรานิต ชาก้ามีส่วนสำคัญอย่างมากในการขับเคลื่อนพาทีมเดินไปข้างหน้าไม่นานมานี้ครับมันมีความคิดเห็นแล้วกันครับจากทางอูลี่เฮอร์เนสนะฮะบอสใหญ่ของบาเยิร์น มิวนิกเหมือนพูดถึงความโชคดีของเลเวอร์ครับว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาโชคดีที่ได้นักเตะใหม่เข้ามาถูกคนอะไรประมาณนั้นซึ่งพอได้ยินแบบนั้นซิโมโรเฟสสวนกลับเลยครับว่าโชคดีในพจนานุกรมของผมไม่มีคำว่าโชคดีครับโชคชะตาไม่มีจริงมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะมันไม่ใช่อุบัติเหตุครับแต่มันเกิดขึ้นเพราะเราทำงานหนักมากเก็บข้อมูลทุกสิ่งอย่างอย่างละเอียดมากถ้าใครได้รู้เบื้องหลังการทำงานของเราคุณจะเข้าใจโดยที่ผมไม่ต้องอธิบายหรือพูดอะไรเลยมันไม่ใช่โชคดีครับแต่มันคือการทำงานที่หนัก สมอร์เฟสเล่าต่อเลยครับว่าอย่างเคสของกริมาโดเนี่ยตามไปดูถึงลิสบอนเนี่ยตั้งแต่ห้าปีที่แล้วครับสองพันสิบเก้าวิกเตอร์โบนิเฟสเนี่ยก็เจอด้วยตัวเองครับ ในเกมยูโรปาลีกที่เจอซันชิลัว แล้วก็เห็นเลยครับว่าคนนี้มันมันสัตว์ประหลาดชัดๆอ่ะและจะกลายเป็นนักเตะคนสำคัญในแบบที่โค้ชของเราต้องการแน่ๆเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมก็คือ เมื่อเจอเป้าหมายแล้วต้องเข้าไปพูดคุยโน้มน้าวพาพวกเขามาที่นี่ให้ได้กริมาโดเนี่ยโดดเด่นตั้งแต่อยู่กับเบนฟิก้าแล้วครับและเราก็รู้ว่าเขากำลังจะหมดสัญญาและทราบว่าเขาต้องการประสบการณ์ใหม่ๆ อยากจะหาความท้าทายใหม่ๆอยากจะย้ายทีมแล้วพอรู้สถานการณ์แบบนั้นครับโรเฟสบอกรีบเลยครับปรีเข้าไปเลยเรามีข้อเสนอให้คุณเรามีโปรเจกต์มานำเสนอ เรากำลังจะทำทีมไปในระดับสูงเรามีโค้ชที่พูดภาษาสเปนได้และโค้ชของเราอยากได้ตัวคุณมาเสริมทัพมากๆเขาคือ big fan ของคุณ ซึ่งสุดท้ายกริมาโดก็ย้ายมาครับ มันถึงขั้นว่าดูจากจำนวนทำไมเป็นการเสริมทัพที่ดูเยอะเหลือเกินโรเฟสก็บอกเราวางแผนไว้ตั้งแต่วันแรกครับเรารู้ว่าซีซั่นนี้ต้องเจออะไรบ้างต้องมีโปรแกรมอะไรบ้างบุนเดสลีกายูโรปาลีก ไล่ไปถึงเกมฟุตบอลถ้วยและไล่ไปถึงเกมทีมชาติอย่าง แอฟริกาคัพออฟเนชั่นในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นการเสริมทัพแต่ละคนที่เข้ามามันมีเหตุและผลและเราก็ พยายามจะทำให้ทีมนั้นขับเคลื่อนไปโดยที่ไม่ต้องสะดุดขานักเตะคนนี้ ทีมฟอร์มตกนักเตะคนนั้นบาดเจ็บทีมฟอร์มตกแต่ทำให้ทุกคนนั้นมีความสำคัญหมุนเวียนนักเตะได้ rotation ในในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมหรือจะมีนักเตะที่มันบาดเจ็บยาวกลับไปรับใช้ทีมชาติก็ยังมีตัวตายตัวแทนที่คาดหวังได้มันจึงทำให้เลเวอร์คูเซ่นนั้นมีกลุ่มผู้เล่นหมุนเวียนได้ตลอดจนถึงปลายฤดูกาลครับและก้าวไปถึงแชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกบนหน้าประวัติศาสตร์พวกเขามีนักเตะหลากหลายแบบให้เลือกใช้งานเกมไหนต้องใช้นักเตะมากประสบการณ์เกมไหนต้องใช้กลุ่มดาวรุ่งเกมไหนต้องใช้ ตัวจี๊ดตัวความหวือหวาปราดเปรียวทีมชุดนี้ถูกวิเคราะห์มาจนหมดครับจนลงตัวแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ได้แล้วมันก็ไล่มาถึงอีกหนึ่งคนครับซึ่งคนนี้เป็นคนใกล้ตัวชาบี อลอนโซ่เลยนอกจากเฟโดคาโร่ในตำแหน่ง ซี อี โอ แล้วซิโมโรเฟสในตำแหน่งผู้อำนวยการแล้ว อีกคนที่ต้องยกย่องก็คือเซบาสเตียนปาริยาครับเซบาเป็นเพื่อนสนิทของชาบี อลอนโซ่ครับตำแหน่งก็คือเป็นผู้ช่วยเฮดโค้ชเป็นมือขวาของชาบีนั่นแหละผู้ชายคนนี้มีความสำคัญต่อวิธีการเล่นของเลเวอร์อย่างมากครับเซบาเป็นชาวมาดริดครับเคยเป็นอดีตนักฟุตบอลมาก่อนแต่ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเส้นทางทั่วๆไปนะครับแล้วก็หันเหเข้าสู่วงการโค้ช เอาดีทางด้านนี้เริ่มงานกับกาสติยาครับทีมชุด บี ของเรอัลมาดริดซึ่งที่นั่นแหละครับทำให้เขาได้เจอกับชาบี อลอนโซ่แล้วก็คลิกกันลงตัวมากเคมีตรงกันเป๊ะศีลเสมอกัน สนิทสนมกันมาตั้งแต่ตอนนั้นก่อนเริ่มทำงานด้วยกันครั้งแรกก็คือตอนที่อลอนโซ่นั้น มาคุมทีมเยาวชนที่มาดริด หลังจากแขวนสตั๊ดและก็มาจริงจังในวันที่อลอนโซ่มาเป็นกุนซือของเรอัลโซเซดาดทีม บี และก็ติดสอยห้อยตามกันมาที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแหละครับรู้จักกันมาเนี่ยนับสิบปีเข้าขารู้ใจแค่มองตาก็รู้แล้วครับว่าคิดอะไรกันอยู่อลอนโซ่จะเป็นผู้นำครับเริ่มต้นการซ้อมออกวิ่งแล้วก็อธิบายทีมครับว่าจะต้องเล่นแบบไหนนักเตะต้องซ้อมอะไรบ้างวันนี้ต้องเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษสิ่งที่เขาเน้นย้ำอยู่เสมอก็คือควบคุมเกมให้ได้ ครองบอลให้ได้พื้นที่ระยะใกล้กันแคบๆจ่ายบอลสั้นแม่นยำแล้วเมื่อถึงจังหวะที่มันต้อง direct เปลี่ยนแกนอย่างรวดเร็วครับสวิตช์ออกซ้ายสวิตช์ออกขวา เป็นแบบนี้ครับนี่คืองานหลักๆของชาบี อลอนโซ่ส่วนเรื่องรายละเอียดมากกว่านั้นเนี่ยคือเซบาสเตียนปาริยาแล้วครับ มันจะมีการประชุมทีมก่อน แล้วอลอนโซ่เป็นคนเคาะทุกสิ่งอย่างก่อนที่จะให้เซบานั้นเป็นคนเข้าไปพูดคุยกับนักเตะ ว่าเด็กคนนี้ต้องซ้อมอะไรเพิ่มเติมบ้าง ยังขาดตรงไหนบ้าง ต้องเน้นตรงไหนอีกความพิเศษมันคืออะไร อธิบายแบบเป็นฉากๆฉากๆอลอนโซ่บอกว่าเซบาคนนี้นะครับเป็นผู้ปราดเปรื่องและแตกฉานในเรื่องของฟุตบอล เขาคือโค้ชที่เก่งมากๆเป็นคนสำคัญกับระบบพัฒนาเยาวชนของเรอัลมาดริดเป็นคนช่วยเหลือในเรื่องของคำแนะนำที่ดีมากๆส่วนทีมงานที่เคยคลุกคลีอยู่กับเซบานะครับตอนที่อยู่มาดริดเนี่ยก็เล่าว่าทั้งเซบาและอลอนโซ่เนี่ยแทบจะตัวติดกันเลยครับคุยแต่เรื่องของฟุตบอลทั้งวัน มีแนวคิดการทำงานที่เข้าขากันสมบูรณ์แบบเป็นการจูนที่เจอตรงกันอลอนโซมีประสบการณ์ยอดเยี่ยมในฐานะนักเตะผู้ยิ่งใหญ่เกียรติยศเยอะแยะมากมายขณะที่เซบานั้นก็ช่ำชองในเรื่องของทฤษฎีเรื่องของ coaching ทำงานในด้านนี้มามากกว่า ยี่สิบ ปี เมื่อทั้งสองฝั่งมาเจอกันตุ้มครับมันก็เกิดเป็นแนวทางการเล่นในรูปแบบนี้ วิธีการซ้อมในรูปแบบที่แตกต่างซึ่งเลเวอร์คูเซ่นก็พัฒนาตัวเองจากแนวคิดแบบนี้ครับอุไนเบก้าครับ นักเตะของโซซิดาดที่เคยร่วมงานกับทั้งชาบี อลอนโซและเซบาสเตียนปาริยานะครับบอกว่าเซบานี่อัจฉริยะมากเป็นมันสมองของทีมครับเป็นดวงตาของโค้ชชัดเจนว่าเขาคือคนสำคัญมากๆในการทำงานของชาบี อลอนโซ เพราะเห็นมาตั้งแต่สมัยที่อยู่โซซิดาดด้วยกัน หนึ่งในคำชมที่อลอนโซได้รับบ่อยๆครับตอนที่ทำงานอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นก็คือเป็นโค้ชที่พัฒนานักเตะที่มีอยู่สามารถรีดศักยภาพของนักเตะที่มีอยู่ได้อย่างยอดเยี่ยมสอนให้นักเตะเข้าใจถึงวิธีการเล่นอย่างง่ายดายอย่างตรงไปตรงมาจนทำให้หลายๆคนนั้นยกระดับตัวเอง แต่เบื้องหลังเนี่ยเซบาคนนี้แหละครับคือผู้ สนับสนุนและคอยจี้จุดในรายละเอียดที่อลอนโซอาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งบทบาทก็คือการเป็นสเกลครับคอยสอดส่องว่าวิเคราะห์คู่แข่งที่จะเจอกันซึ่งนี่คือจุดแข็งอย่างมากครับของเซบาเพราะเขาเป็นโค้ชที่มีการสื่อสารที่ดีครับเอามาถ่ายทอดให้กับนักเตะเข้าใจครับว่าเมื่อเจอกับทีมนี้ทำไมต้องทำแบบนี้และนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลใหญ่ว่าเลเวอร์คูเซ่นสร้างผลงานได้เป็นปรากฏการณ์ของซีซั่นนี้ มันก็มาจากความปราดเปรื่องของโค้ชที่เป็นเหมือนดวงตาของชาบี อลอนโซนั่นแหละครับนั่นคือเซบาปาริยาหนึ่งในนักเตะที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ยอมรับมากๆคือกริมาโดเนี่ยแหละครับเราทำงานกันหนักมากครับตัวของนักเตะเหนื่อยเข้มข้นในการฝึกซ้อมแต่ละครั้งแต่คนที่เหนื่อยกว่าเราเนี่ยก็คือเซบาครับเขาคนสำคัญเขามีข้อมูลเป็นตั้งๆครับส่งมาให้เราดูตลอดทั้งสัปดาห์มันเหมือนเป็นการจ้ำจี้จ้ำไชครับโอ้โหทำไมดูจุกจิกเหลือเกินแต่กริมาโดบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเรามองเห็นภาพใหญ่ๆนะครับ เราจะรู้ว่าเพราะเซบาทำแบบนี้แหละครับ มันจึงทำให้ทีมของเราเพิ่มโอกาสที่เป็นผู้ชนะมากขึ้นและทุกอย่างมันก็ออกมาได้ดีทุกคนในทีมทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆเขาตัวอย่างง่ายๆอย่างตัวเขานะครับสำหรับกิมาโดเนี่ยบอกว่าทุกครั้งสุดสัปดาห์นี้เจอทีมอะไรข้อมูลจะมีแบบมาเป็นกระตักจากเซบาเนี่ยแหละครับมีคลิปวิดีโอ จุดอ่อนของคู่แข่งพื้นที่ในการโจมตีการเล่นลูกนิ่งจะเป็นแบบไหนซ้อมกันแบบนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ครับอเล็กซ์ กิมาโดบอกว่าผมเป็นคนที่ซ้อมหนักอยู่แล้วครับตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลอาชีพมาแต่การฝึกซ้อมหนักที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแหละครับ มัน work ที่สุดมันได้ผลมากที่สุดแล้วก็มาจากการช่วยเหลือของเซบาสเตียนปาริยารวมถึงชาบี อลอนโซนี่แหละครับทั้งสามคนอาจจะไม่ได้อยู่ท่ามกลางแสงสปอตไลท์มากนักเท่ากับชาบี อลอนโซครับแต่ทั้งสามคนเหมือนเป็นลมใต้ปีก ที่สนับสนุนให้ชาบีเดินเครื่องไปข้างหน้าพาเลเวอร์ไปสู่แชมป์บุนเดสลีกาได้และทั้งสามคนมีความสำคัญอย่างมากกับสโมสรแห่งนี้ครับเฟร์นันโด คาโร ซิมอน โรเฟส และเซบาสเตียน ปาริยาครับ เอาเรื่องราวมาฝากนะครับ เพราะว่า ผมพยายามบอกกับทุกคนเสมอครับว่าฟุตบอลมันมันโดดเด่นคนเดียวได้ครับ แต่การที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จโดดเด่นคนเดียวไม่ได้ และไม่ใช่เพียงแค่นักเตะที่อยู่ในสนาม ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มทีมชุดใหญ่ที่มี ยี่สิบสาม คน ยี่สิบห้า คน แต่มันต้องรวมถึงทุกๆคนครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง ซี อี โอ ผู้อำนวยการ ผู้ช่วยโค้ช และอาจจะเลยเถิดถึงอีกพนักงานมากมายครับ ที่มองเห็นเป้าหมายเดียวกัน ลงมือทำด้วยความเชื่อเหมือนกัน พยายามมุ่งมั่นทำซ้ำอยู่ทุกๆวัน เพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาดีขึ้น พัฒนาขึ้น และไปถึงความสำเร็จได้ อย่างที่เลเวอร์คูเซ่นทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนี่แหละครับเขียนไงบ้างกับเรื่องตรงนี้นะครับอ่าแฟนๆชาบี แฟนๆเลเวอร์นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับอ่าแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับ Main Stand Thailand ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด Super Thanks ได้แล้ววันนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ